สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน เช้านี้ขับรถผ่านต้นเหลืองอินเดียก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่หยุดพักผ่อนเมื่อวาน ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไปทำบุญกันทั่วหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสดชื่นกับการทำงานตลอดทั้งวันนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดผ่านมาเจอคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ กราบขอกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ